วิธี FixedPoint วิธี FixedPoint ก็ วิธีนี้อ่า FixedPoint เนี่ย น่าจะเรียกได้ว่า ไม่เข้าเข้าใจไม่ยาก เพราะว่ามันจะไม่ไม่ไม่เหมือนไอ วิธี bisection หรือว่า false position ที่ต้องมีการทดสอบด้วยว่า เอ่อจำกัดช่วงหรือเปล่านะก็คิดว่ามันน่าจะเข้าใจง่ายก็ ลองดู ง่ายๆเลย ถ้าเกิด เรา ปกติเราต้องการหา x ใช่ไหมสมมุติมีสมการ x กำลังสองลบ ห้า x บวก อ่าสองสามหก เท่ากับศูนย์อย่างเงี้ย โอเคป่ะ แล้วเราต้องการก็ก็คืออันนี้คือฟังก์ชันถูกป่ะอ่า อันนี้คือฟังก์ชัน ถูกไหมแล้วเราต้องการหารากรากของ ฟังก์ชันนี้อ่าหา หาคำตอบของสมการเนี่ย root of equation แล้วก็จับ x กำลังสองลบ ห้า x บวกหกเนี่ยเท่ากับศูนย์ถูกป่ะ แล้วเราต้องการหาค่า x ที่ทำให้ฟังก์ชันนี้เป็นศูนย์ ค่า x ที่ทำให้สมการนี้เป็นจริง โอเคป่ะ ก็ ในเมื่อการหา ห้า x ก็ ย้ายข้างหาค่า x เลย ง่ายๆ ก็สมมุติเอาเอาเอาลบห้าย้ายไป เอาลบ ห้า x ย้ายไป ย้ายไป ย้ายข้าง แล้วก็เป็น x กำลังสองลบ เอ้ย บวกหกเท่ากับ ห้า x เฮอ ก็ย้ายข้างก็ได้ x เท่ากับ x กำลังสองบวกหกหารห้า อย่างนี้ <laughs> อันนี้คือวิธีการ fix FixedPoint ก็คือ ก็คือการเอาตัวสมการตัว ใช้ตัวมันเองหาตัวมันเองนั่นแหละ นี่แหละคือเอ่อวิธี FixedPoint โอเคป่ะ ซึ่งทีนี้แต่ว่าในแต่ว่าเวลาเราทำอ่ะเราจะพอย้ายข้างหา x อย่างนี้แล้วอ่ะเราเราจะไม่ไม่ได้ให้มันเท่ากับ x หรอก เราจะให้มันสมมุติว่ามันเป็นให้ x เนี่ยเท่ากับ เป็นฟังก์ชันของ gx โอเคป่ะ อ่า โอเคป่ะ ซึ่ง วิธีวิธี FixedPoint ก็คือไอหัวใจหลักก็คือ ก็คือเอ่อ x xi ก็คือ xi บวกหนึ่งเนี่ย xi ของตัวต่อไปอ่ะจะเท่ากับ g ของ g เมื่อ g ที่แทน x ของตัวปัจจุบัน โอเคป่ะ x ตัวต่อไปจะเท่ากับ g เมื่อแทนค่า x ตัวปัจจุบัน โอเคไหม อ่า แต่ทีนี้เนี่ย โอกาสที่การทำ FixedPoint เนี่ย มันจะมีโอกาสสองอย่างก็คือ มันอาจจะ converge converge ก็คือลู่เข้า ก็ได้ หรือว่า diverge ก็ได้ก็คือลู่ออก ถ้าเกิดเจอกรณี converge เนี่ย โอเค ใช้ได้ก็คือค่าค่ามันจะค่อยๆลู่เข้าค่าใดค่าหนึ่ง โอเคป่ะ แต่ถ้าเกิด diverge ก็คือค่ามันจะแตกออกไปเรื่อยๆ ก็คือเราจะไม่สามารถหาคำตอบได้ กรณีที่เป็น diverge แต่ converge หาคำตอบได้ โอเคละซึ่งการการทำเอ่อ converge เนี่ยก็เอ่อ converge diverge เนี่ยเช็คก็คือเราเราเอาไอ้เราเอา g ไอ้ฟังก์ชัน g เนี่ยมา diff มา diff แล้วดูว่ามันน้อยกว่าอ่าหนึ่งหรือเปล่า โอเคป่ะ เอา absolute ของ g diff เนี่ยมาดูว่าน้อยกว่าหนึ่งหรือเปล่า โอเคป่ะ ถ้าเกิดมันน้อยน้อยกว่าหนึ่งเนี่ย ก็แปลว่า มันเป็น absolute เนี่ยมันก็คืออยู่ในช่วงที่เป็น ศูนย์จุดห้า อะไรพวกเนี้ย พวกนี้มันจะเป็นฟังก์ชันลดถูกป่ะ เป็นเป็นฟังก์ชันลดเนี่ยมันก็จะ เอ้ย เอ้ย slope มันจะลบ เอ้ย ไม่ใช่ผู้ผิด converge <laughs> ถ้าเกิดอ่าน้อยน้อยกว่าหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดถ้าเกิดน้อยกว่าหนึ่งเนี่ยเป็น converge เออ ฟังก์ชันมันจะค่อยๆลู่เข้าเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดมันเป็น diverge เนี่ย มันแตกมันจะลู่ออก ก็คือความชันมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็คือค่ามันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคป่ะ อ่า นี่ก็กรณีที่เราหา converge ไม่ได้ อืม ก็ลองดูโจทย์ตัวอย่างก็คือ สมมุติให้ อ่า ข้อนี้โจทย์บอกว่า อ่า อันนี้เป็นเคยเป็นการบ้าน sec หนึ่งด้วย อันนี้ก็คือ fx โจทย์ก็คือ fx เท่ากับ สอง x กำลังสามลบ สิบเอ็ดจุดเจ็ด x กำลังสองบวก สิบเจ็ดจุดเจ็ด x ลบห้า โอเคป่ะ อ่า ให้ใช้วิธี FixedPoint ในการหาคำตอบโดยที่ FixedPoint เนี่ยเริ่ม x ศูนย์ตั้งแต่ โดยที่เริ่ม x ศูนย์เนี่ยเท่ากับ สาม โอเคป่ะ x ศูนย์เท่ากับสาม x ศูนย์เท่ากับสาม โอเค มา มาเริ่มดูกันก็จากไอ้ตรงนี้เนี่ย ก็ทำเป็นก็จับมันเท่ากับศูนย์ถูกป่ะ สอง x กำลังสามลบ สิบเอ็ดจุดเจ็ด x กำลังสองบวก สิบเจ็ดจุดเจ็ด x ลบห้า อืม เท่ากับศูนย์ ทีนี้ก็แยกเลย ก็จะหา เราต้องการหา x เท่ากับ g วงเล็บ x ถูกป่ะ ก็จะมีนึกก็มีได้สามแบบก็คือเอา x ตัวนี้คิด ตัวนี้คิด แล้วก็ตัวนี้คิด โอเคป่ะ ก็มันก็จะได้ ตัวแรกก็คือ สิบเอ็ดจุดเจ็ด x กำลังสองลบสิบเจ็ดจุดเจ็ด x บวกห้าทั้งหมดส่วนสองกำลังหนึ่งส่วนสามพอถอดรากที่สามอ่าอีกตัวหนึ่งก็เป็นถอดรากที่สองใช้จากตัว x กำลังสองก็เป็น สอง x กำลังสามบวกสิบเจ็ดจุดเจ็ด x ลบห้าหารด้วยสิบเอ็ดจุดเจ็ดทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสองโอเคป่ะอีกตัวหนึ่งก็ใช้ x กำลังหนึ่งมาคิด ก็จะได้ลบสอง x กำลังสามบวกสิบเอ็ดจุดเจ็ด x กำลังสองบวกห้าหารด้วยสิบเจ็ดจุดเจ็ดโอเคป่ะ ก็จะเป็นไปได้ทั้งหมดสามตัว ทีนี้อ่าอ่าพอลองอ่าพอลองเอาไป diff ดูนะ แล้วก็ diff diff g คือตรงนี้แหละที่ตรงนี้มีที่ที่เอ่อผมเองก็ยังไม่ค่อยชัวร์ก็คือไอ้ตัว diff เนี่ยคือเข้าใจว่าถ้าเกิด diff แล้วก็ลองแทนลองแทนที่ x ศูนย์เนี่ยเอ่อถ้าเกิด absolute ของมันน่ะเอ่อน้อยกว่าหนึ่งเนี่ยก็คือ diverge ก็คือเอาฟังก์ชันสามตัวเนี้ยมา diff ทีละตัวทีละอัน แล้วก็แทนด้วย x ศูนย์ x ศูนย์ก็โจทย์บอกมาก็คือสามถ้าเกิดมันมันมันได้น้อยกว่าหนึ่งเนี่ย ก็คือมันก็จะเป็นศูนย์จุดกว่าๆใช่ป่ะไม่ถึงหนึ่งเนี่ยความเพราะนั้นฟังก์ชันนั้นก็จะ diverge แล้วก็สามารถเอาฟังก์ชันนั้นมาคิด FixedPoint ได้ แต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งอ่ะข้อที่เป็นข้อที่โจทย์ให้มาเป็นไซน์เลยอ่ะอ่า ทีนี้เนี่ยไอ้ข้อนั้นอ่ะพอ diff รอบแรกปุ๊บเนี่ยแทน x ศูนย์ปุ๊บมันมันมากกว่าหนึ่งค่ามัน diverge แต่พอทำไปเรื่อยๆค่ามันจะค่อยๆมันจะค่อยๆ converge ไปเรื่อยๆเหมือนกับเราไปคิดตอนช่วงที่กราฟมันแบบกำลังจะเปลี่ยนโค้งพอดีอ่ะเออมันมันก็เลยมันก็เลยเป็นค่ามันก็เลยดูเหมือนกับฟังก์ชันมันมากกว่าหนึ่งเอความชันมันมากกว่าหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยๆฟังความชันมันลดลงเรื่อยๆอ่าซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่า converge ไม่ converge หรือ diverge วิธีดูก็นอกจากอันนี้แล้ว อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยชัวร์หมายถึงตัวตัวตัวผมเองนะยังยังไม่ค่อยชัวร์ไอ้เรื่องการ diff แต่ว่าแต่ว่าพอแต่ว่าพอเข้าใจว่ามันมันต้องใช้การเอา diff เอา g ไป diff นี่แหละหรือเราจะเช็คจากเอ่อพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเกิดค่าไอ้ อี เอ เนี่ยมันมันค่อยๆลดลงเรื่อยๆลดลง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 เนี่ยก็แปลว่าเออมันก็ diverge มันก็คือ converge ก็เพราะว่ามัน อี เอ มันเทียบจากการเอาค่าค่าค่าปัจจุบันลบค่าอดีตหารด้วยค่าปัจจุบันถูกป่ะ ถ้าเกิดถ้าเกิดมันยิ่งลู่เข้าก็คือ อี เอ มันก็คือน้อยลงเรื่อยๆ ก็แปลว่ามันลู่เข้า ก็คือใช้ได้เหมือนกัน โอเคป่ะ อ่า ก็วันผู้รู้มาเสริมตรงนี้แล้วกัน แต่ทีนี้มามาดูวิธีทำกันก่อน ทีนี้ ถ้าเกิดเช็คตัวนี้แล้วอะถ้าเกิดเอาลองเช็คด้วยการเอา g diff แล้วก็แทนด้วย x ศูนย์เนี่ย ของทั้ง สาม ตัวเนี่ยจะเห็นพอคือลองไปแทนดูนะ ตัวที่ใช้ได้จะมีตัวแรกกับตัวสุดท้าย โอเคป่ะ ตัวตัวนี้จะเกิน หนึ่ง โอเคป่ะ ตัวนี้จะเกิน หนึ่ง แต่อีกสองตัวเนี่ยมันจะเป็นศูนย์จุดกว่าๆขอเลือกใช้อันนี้แล้วกันเพราะว่ามันไม่ติดเอ่อเอ่อรากที่ สาม นะ วิธีทำก็ดังนั้น ดังนั้นตรงนี้เราเอาตัวนี้มาใช้ ดังนั้นเราก็ได้ gx ของเราเนี่ย เท่ากับตัวนี้ โอเคป่ะ โอเคทำการ อ่า วนครั้งที่หนึ่งอ่า ติดคำว่าวนเลยนะทำการ iteration รอบแรก iteration ครั้งที่หนึ่งโอเคป่ะ การวนครั้งที่หนึ่งหา x หนึ่ง x หนึ่ง x หนึ่งก็คืออะไรก็อย่างเมื่อกี้ที่เรารู้ว่า x หนึ่งก็คือ x g ของ x ศูนย์โอเคป่ะ คือ g ที่เมื่อแทน x ศูนย์ลงไป ก็เท่ากับ g g แทน x ศูนย์ก็คือ g สามอ่า g ก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้นะ คือเราเอา สาม เนี่ย ไปแทนในนี้ ไปแทนในฟังก์ชันนี้ ได้ค่าออกมาก็คือ สาม สามจุดหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด โอเคป่ะ ได้ค่าออกมาคือ สามจุดหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด โอเคนะ อ่า สามจุดหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด แล้วก็ ก็เช็ค เช็ค เอ่อ error เช็ค approximate error ก็ a เท่ากับ สามจุดหนึ่งแปดเจ็ด ลบ สามจุดศูนย์ ถูกป่ะ โจทย์บอก สาม หารด้วย สามจุดหนึ่งแปดเจ็ด คูณร้อยอ่า เท่ากับ อันนี้ได้ ห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ หกแปดเปอร์เซ็นต์ โอเคป่ะ ก็ได้ สามจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เห็น อ่า นี่ก็เช็ค error ก็ทำไปทำทุกครั้งก็เช็คเช็ค error ทุกๆขั้นตอน โอเคป่ะ อันนี้โจทย์ข้อนี้บอกว่าให้ทำสามครั้ง อ่า นี้เราทำครั้งที่หนึ่งแล้ว ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองก็คือ x สองเนี่ย เท่ากับ อ่า iteration ครั้งที่สอง x สองเนี่ย เท่ากับ อ่า g x หนึ่งอ่า โอเคป่ะ ก็คือ g x หนึ่ง g x หนึ่งก็ g สามจุดหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด เท่ากับ ก็จะได้เท่ากับ เอ่อ สาม สามจุดสามสามสามแปดโอเคป่ะ เอ่อไอใส่เลขนัยสำคัญเยอะหน่อยนะ เพราะว่า <laughs> ไอเรื่อง นี้มันค่อนข้างที่จะ คำตอบผิดไม่ผิดเนี่ย อยู่ที่ความละเอียดเหมือนกันก็ อ่า แล้วก็นั้นก็เช็คเรื่อยๆ อ่า นี้ก็ได้ซิกมา a เท่ากับ อ่า ก็เหมือนเดิมนะ เอาสาม เอาสามจุดสามสามสามแปดเนี่ยลบสามจุดหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดหารด้วยสามจุดสามสามสามแปด ทั้งหมดคูณร้อยใช่ป่ะ นี่ก็ error นี้ก็เหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ละ สี่จุด ห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคป่ะ ก็น้อยลงเรื่อยๆ อ่า ทีนี้เราทำรอบสาม x สามเท่ากับ x สามเท่ากับ g x สองเท่ากับ g มาสามจุดสามสามสามแปด คำตอบที่ได้ก็คือ สามจุด สี่สี่สองสี่ โอเคป่ะ อ่า นี่ก็คือ อ่า เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นนี่หว่า อ่า แทนปุ๊บ ได้ สามจุดสี่สองสี่ ก็เป็นคำตอบ โอเคป่ะ จึง โอเคนะ ทำไมถึงเป็นคำตอบพอดีว่าข้อนี้เขาให้ทำสามรอบ ถ้าเกิดเขาดูที่เปอร์เซ็นต์ก็ ก็ ก็เราก็เช็คเปอร์เซ็นต์ดู อ่า ถ้าเกิดเช็คเปอร์เซ็นต์ก็ อ่า approximate error เท่ากับ อ่า ลบ สามจุดสามสามสามแปด หารด้วย สามจุดสี่สี่สองสี่ คูณร้อย นี่ก็อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคป่ะ ก็ ก็ดูว่าเขาต้องการที่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ทำต่อไปเรื่อยๆ จน จนกระทั่งไอ้คำตอบของเรา ณ ณ ครั้งนั้นอ่ะ มันได้น้อย ได้เปอร์เซ็นต์ที่ต่ำกว่าที่เขาต้อง ต่ำกว่าที่เขา fix ไว้แล้วอ่ะ ก็ หยุด โอเคป่ะ ก็ประมาณนี้